สุดยอด expert ของการขายของออนไลน์นะครับ ท่านต้องทำให้ได้นะครับ ท่านจะมีความมั่งคั่งอย่างแน่นอนนะครับ แต่ขอบอกนะครับ ท่านจะไม่รวยเร็วแต่รวยแน่นอนนะครับ ให้ทำแบบนี้แล้วก็รวยมากๆด้วยในอนาคต การทำให้ลูกค้ามองเห็นร้านค้าของเรานะครับ แล้วก็สินค้าของเราได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะทำให้ดูนะครับ อันนี้หน้าจอนะครับของผมได้ร่วมแคมเปญไปแล้วนะครับ แคมเปญเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องเข้าร่วมนะครับ จะทำให้ลูกค้ามองเห็นร้านค้าและก็สินค้าของเรามากที่สุดนะครับ ผมกดไปที่แคมเปญนะครับ ฝั่งนี้นะครับ นี่เลยนะครับ พอเข้ามาที่แคมเปญนะครับ แคมเปญที่ยังไม่ได้เข้าร่วมนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีเพราะว่าผมเข้าร่วมไปหมดแล้วนะครับ มากดที่แคมเปญที่เข้าร่วมไปแล้วนะครับ แคมเปญนี้ผมได้เข้าร่วมสมัครไปเรียบร้อยแล้วนะครับ รอการอนุมัตินะครับ อย่างเช่นวันที่ สิบห้า นะครับเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ กดเข้าไปดูที่ข้อมูลนะครับ เดี๋ยวผมจะทำซ้ำอีกรอบนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้ดูว่าทำกันยังไง และก็เร็วทำแบบมืออาชีพมากที่สุดนะครับ แล้วก็ขอย้ำนะครับ ดอกจันตัวแดงๆโตๆเลยนะครับ ว่าทุกแพลตฟอร์มนะครับ วิธีการทำคล้ายกันนะครับ ตอนนี้ผมทำใน Lazada นะครับ กดเพิ่มสินค้าไปนะครับ สินค้าของผมมีเยอะมากนะครับ แล้วก็ กดตรงนี้นะครับ ที่เพิ่มสินค้านะครับ อันนี้ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ผมก็ติ๊กทั้งหมดเลยนะครับ ติ๊กด้านบนตรงนี้ทั้งหมดเลย ผมจะติ๊กทั้งมีสามหน้านะครับ เห็นไหมครับ สินค้าของผมเยอะมากครับ เป็นพันรายการเลยนะครับ ผมทำมาสามเดือนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะครับ แล้วก็กดเพิ่มนะครับ อันนี้ผมก็กดเพิ่มเข้าไปแล้ว โอเค หลังจากเพิ่มนะครับ เขาก็ให้ราคาแนะนำมาครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับให้ดูกลมๆนะครับ ราคาอยู่ที่ สามสิบสี่ บาทนะครับ ราคาแนะนำของเขานะครับ บอกว่าให้ลด อยู่ที่ให้ลดให้ลด สี่ บาทนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูกันว่าทำยังไงให้เร็ว ปกติเราก็ทำแบบนี้ได้นะครับ เห็นไหม เห็นเนี้ย กดที่ สามสิบ เห็นไหมครับ ขึ้นสีเขียวแล้ว เรากดส่งตรงนี้นะครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งกดส่งนะครับ ใส่ให้หมดนะครับ ใส่ให้หมดทุกช่องเลย แล้วค่อยกดส่ง แต่ผมมีวิธีการที่สุดยอดกว่านั้นนะครับ ลบตรงนี้ออกไป อ่า แล้วก็ มาตรงนี้นำข้อมูลออกนะครับ ด้านบนเลยนะครับ ขวามือบน ผมนำข้อมูลออกนะครับ อันนี้พอนำข้อมูลออกนะครับ โปรแกรมก็ จะ โชว์ให้ผมดูนะครับว่าดาวน์โหลดนะครับ อันนี้ผมก็ดาวน์โหลดนะครับ ลงมา อยู่ในคอมนะครับ ลงมาอยู่ในคอม พออยู่ในคอมเสร็จก็ ยังไม่มานะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง กลับไปที่หน้าจอก่อนนะครับ กลับไปที่หน้าจอ ดาวน์โหลดใหม่ก่อน ดาวน์โหลดใหม่ แล้วก็คลิกอันนี้ขึ้นมา สินค้าจากร้านค้า เอ๊ะ ทำไมยังไม่มานะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ก่อน ยังไม่มา ยังไม่มา ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมให้ดูอันก่อน ผมให้ดูอันนี้ นะครับ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ อ่า ผมให้ดูอันนี้นะครับ ปกตินะครับ เราก็มีราคาแนะนำนะครับ ให้เรามาใส่ทีละช่องนะครับ โดยที่รายการสินค้าของเราเป็นพันๆรายการ เราทำไม่ไหวนะครับ ผมใส่สูตรเข้ามาเลยนะครับ อ่า ผมให้อยู่ที่ลดที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ สี่เปอร์เซ็นต์ ปกติราคาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ที่กลมๆนี้ราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ สามสามหก นะครับ ลดไปที่ สามสามหก นะครับ ตรงนี้ ผมลบออกไปก่อนนะครับ อ่า ที่ผมเติมไว้ผมลบออกไปก่อน อ่า ผมลบออกไป พอลบออกไปเสร็จนะครับ เงื่อนไขก็คือ <coughs> ขออภัยครับ เงื่อนไขก็คือ จาก สามห้าศูนย์ นะครับ เหลือ สามสามหก ก็คือ ลด สี่เปอร์เซ็นต์ ถามว่าบางรายการสินค้าของเรากำไรไม่ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเราขาดทุนหรือเปล่า ใช่ครับ คุณคิดถูกต้องตามนั้นเลย เราจะขาดทุนแต่ไม่เป็นไร ผมบอกแล้วนะครับว่าผมจะเบิร์นนะครับ ยกผลประโยชน์นี้ให้กับลูกค้า เพื่อให้เขาได้มาติดตามร้านเรา รีวิวให้กับร้านเรานะครับ ไม่ต้องไปสน ผมใส่เงื่อนไขของสูตรลงไปว่า อ่า เอ่อ เท่ากับนะครับ อี สอง ก็คือช่องราคาเดิมนะครับ ลบกับ วงเล็บเปิด วงเล็บเปิด สอง ตัวนะครับ ก็เอาราคาตั้งต้นตรงนี้ครับ ตั้งแล้วก็คูณด้วย สี่ นะครับ หารร้อย นั่นเท่ากับว่าราคา สามร้อยห้าสิบ นะครับ ก็จะลบ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ เงื่อนไขตรงนี้ ถ้าหากว่าใครไม่เข้าใจนะครับ ให้พิมพ์มาถามได้นะครับ พอได้เงื่อนไขตรงนี้แล้วนะครับ สูตรก็จะออกมาจาก สามร้อยห้าสิบ นะครับ ก็เหลือ สามสามหก ผมก็ คลิกตรงนี้นะครับ คลิกที่ช่องตรงนี้ คลิกช่องนี้เลยนะครับ แล้วก็ลากลงมา ลากลงมาแบบนี้เลยครับ นี่ ลากลงมา ลากลงมาเสร็จนะครับ ราคาก็จะมาปรากฏนะครับ ตามนี้เลย พอปรากฏเสร็จนะครับ ผมก็ ผมก็ ทำการเซฟนะครับ เซฟแล้ว ผมกลับมาที่หน้าเดิมนะครับ กลับมาหน้าเดิมก็คือ อันนี้นะครับ อันนี้ตกลง แล้วก็ผมก็ใส่ มาตรงนี้นะครับ ที่นำออกนะครับ ก็นำข้อมูลเข้า กดนำเข้า แล้วก็กดบวกนะครับ ลด สี่เปอร์เซ็นต์ ที่ผมเซฟไว้ตะกี้นะครับ อันนี้ แล้วก็ผมติ๊กเข้าไปเลย แล้วก็กด Open นะครับ Open นี่เขาก็โหลดไฟล์มาแล้วนะครับ นำเข้าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ refresh นะครับ เดี๋ยวมันยังไม่สำเร็จ ยังไม่สำเร็จ อ่าโอเค โอเค ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นเห็นไหมล่ะครับ วิธีการง่ายมาก แล้วก็ประหยัดเวลาจากประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ผมทำไม่ถึง ห้าสิบ นาที สุดยอด expert ของการขายของออนไลน์นะครับ ท่านต้องทำให้ได้นะครับ ท่านจะมีความมั่งคั่งอย่างแน่นอนนะครับ แต่ขอบอกนะครับ ท่านจะไม่รวยเร็วแต่รวยแน่นอนนะครับ ให้ทำแบบนี้แล้วก็รวยมากๆด้วยในอนาคตขอบคุณครับ